ผมทำบอนสีได้ต้นนี้มา สวยถูกใจอีกแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ ในตอนเริ่มต้นทำบอนสีนะครับ ก็คือจากไม้หลักๆนี่นะครับ จากไม้หลักๆที่เราชอบและเรา หลงไหลในรูปทรงของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือทรง อีกต้นหนึ่งที่ผมหลงไหลก็คือมนต์สวรรค์ครับ มนต์สวรรค์นี่ ถ้าเลี้ยงแดดดีๆนี่ก็แดงเลยนะครับ แดงๆทองๆเลย ผมชอบมากผมก็เลย เลี้ยงจนโตแบบใหญ่มากๆกออย่างใหญ่เลยนะครับ แข็งแรง ให้ดอก ให้เกสร ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ผมเอาไปผสมพยายามไปผสมกับต้นนู้นต้นนี้หลายต้น ด้วยตัว แม่ฝักของเขาเองเนี่ยมนต์สวรรค์ที่ถือฝักเนี่ย ให้ลูกออกมานะครับ ก็ จะเป็นสีพื้นซะส่วนใหญ่ สีพื้นคล้ายๆมนต์สวรรค์แต่เข้มกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นลายแบบ ติดกับมนต์สวรรค์มามากเลย ถึงจะเอาไปเป็นพ่อก็ได้แต่สีมา ไม่ได้ทรงไม่ได้เม็ดมานะครับ เม็ดของมนต์สวรรค์ก็คือเม็ดแดง กับขาวนะครับ บนใบสีแบบ ออกทองทองแดงๆหน่อยเนาะ ผมก็มีความคิดที่อยากจะได้ มนต์สวรรค์ด่าง <laughs> พยายามหลายต้นนะครับ พยายามหลายต้นใส่นู่นใส่นี่ จนคิดว่าไม่สำเร็จแล้ว แต่วันนี้ ลูกไม้ในกระถางเก่าเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นลูกของมนต์สวรรค์นี่แหละ เขาโผล่ออกมา ใช้เวลานะครับเนี่ยกว่า2 ปีผมถึงจะเห็นต้นนี้นะ มนต์สวรรค์ด่างครับ ใกล้เคียง เขานะครับ แต่ว่ามีด่าง นี่ หลอดใหม่ก็แดงๆมาเลย ยังไม่รู้ว่าจะ ด่างได้เยอะแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้มีติดด่างชมพูมาแล้ว นะครับ ติดด่างชมพู ใบนี้ก็ด่างชัดเลย ใบนี้ก็ด่างนะครับ นี่ติดด่างชมพูมาเลย ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของรังบอนคอนหวันนะครับ ที่ ทำไม้ได้ตามจินตนาการเนี่ย ผมอยากได้มนต์สวรรค์ด่าง ผมก็ได้อยู่ต้นเดียว มีต้นนี้ต้นเดียวแล้วใช้เวลานานมากนะครับ ใช้เวลานานมากกว่าที่เขาจะเผยโฉมตัวตนของเขานะครับ มนต์สวรรค์ก็จะเป็นแบบนี้ หลายท่านก็อาจจะเอ๊ะมนต์สวรรค์เป็นยังไงพูดมามนต์สวรรค์มนต์สวรรค์ นี่นะครับ คือมนต์สวรรค์ โยนลงดินไปแล้ว <laughs> นี่นะครับนี่ก็เป็นมนต์สวรรค์ ผมได้มา1ต้นนะครับแบบนี้ ตั้งชื่อเลยอ่ะ เรียกได้ว่าพอได้ปุ๊บก็ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อไว้ว่ามังกรสวรรค์นะครับ เพราะว่าอยากจะให้สีของเขาเนี่ย คิดว่าสีเขาเนี่ยมันน่าจะแดงๆทองๆหน่อยๆเนาะ แต่แรกจะตั้งชื่อมังกรทองไม่เอาดีกว่า อยากให้ติดแม่ไว้หน่อย ต้นนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่ามังกรสวรรค์นะครับ ความคาดหวังของผมก็คือจะ อยากได้บอนที่มีพื้นสีออกทองๆแดงๆนะครับ แล้วก็มีเม็ด ขาวเม็ดแดงของมนต์สวรรค์ชัดเจน ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวติดตามต้นนี้กับผมหน่อยว่าขอผมปลุกปั้น ให้สวยงามก่อนเดี๋ยวเอามาโชว์กันอีกครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ